เบาครับแต่ไม่สนครับเอาแต่โอ้
โอ้โห
โอ้โห
ได้ดีครับ ถือว่าอยู่เกมยาวๆครับอาจจะได้เปรียบหรือเปล่าโอ้โหแล้วดูครับแม่ออกหมัดรัวไปหกหมัดด้วยกัน
โอ้โห โอ้ย
โมโหครับโมโหหรือเปล่าครับเยียหม่องครับ
เออไปต่อครับที่หนึ่งสอง้ทิ้งเข้าไปเอ็กซ่าอย่าย่ามใจนะครับไปยืนรับอย่างเดียวที่มันอันตรายนะเพราะว่าหมัดเยียหม่องนี่
โอ เอาขวาก็มาครับเนี่ยมองยังไงดีครับโอ้โหหมัดทุบแบบนี้ครับ
โอ้โห เอาโอ้ ว้าวดูครับหมัดสำริดผลไปโอ้ต่อยแม่นด้วยดิเอาเอาต่อยแม่นนะ
โอ้ เอายังไงดีครับแม่รับหมัดแบบนี้ไม่ดีครับแต่ว่านักชกไทยของเราครับละเอียดครับดูครับได้หรือเปล่าครับพี่แชมป์
เอาดิ โอ้เอาเลยครับต่างฝ่ายต่างไม่กลัวแบบนี้ดีครับ อายุเท่ากันครับฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวครับ คนหนึ่งเป็นพี่เป็นน้องไม่มีครับอายุเท่ากันครับใส่กันเลยครับ
เป็นยิกยิกอย่างนี้ครับเตะซ้ายไปโดนโต้ด้วยการเตะขาสองสามมาที่มีอาการหรือเปล่าครับเอาย้ำอีกทีหนึ่ง
โอ้ โห อ้าวเยียหม่องนี่ดูครับการยืนมวยนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
ทำกลับหรือเปล่าครับอ่ะมาดูบนเวทีดีกว่าครับ
โอ้ดูค่อนข้างเหมือนจะหมกมุ่นเลยไม่รู้นะฮะแต่คะแนนที่ออกมาครับสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับยกแรกครับเป็นทางด้านเอ็กซ่าที่ชนะไปครับอู้ยกสองก้านคอ
โอ้โห
เบาครับแต่ไม่สนครับเอาแต่โอ้
โอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อยโอ
โอ้
โอ
โอ้ร้องอาก
้จบ
ยาง
อาก
เกม
แตกครับ
เลย แม
จบยกส่องครับมาห้าสิบเจ็ดวินาทีครับ
Red Corner เอ็กซ่า ส.จารุวรรณ